สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สามร้อยหกสิบห้า ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องจะจัดรายการทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องด้วยนะคะ และก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้นะคะ ขอเริ่มที่หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้รายการที่หนึ่งนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ สองร้อย บาททุกรายการจะส่งให้ฟรีนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นหลวงพ่อโตนะคะ เป็นหลวงพ่อโตนะคะ ด้านข้างด้านหลังเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ เดี๋ยวน้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมนะคะ ชอบใจถูกใจยังไงนะคะ สามารถโทรปิดกับน้องได้เลยนะคะ วันนี้มีพระสวยๆมาเยอะเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ ถ้าจะถามหา อี พี ราคา สองร้อย บาท อี พี เก่าบอกเลยนะว่าแทบไม่มีเลยนะพี่นะ ต้องแจ้งแบบนี้เลยนะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็จะอัปเดตขึ้นมาให้เรื่อยๆนะคะ พี่ๆ พี่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูมาชมใหม่นะคะ อาจเห็นคลิปเก่าบ้างนะคะ พระเก่าอาจจะไม่มีแล้วนะคะ ก็ต้องแจ้งแบบนี้นะ ก็ให้พี่ๆคอยติดตามนะคะ น้องจะอัปเดตให้ตลอดนะคะ มีองค์ไหนเหลือบ้างอะไรยังไงนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เนื้อผิวพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ เป็นเสือหัวขาดนะคะ เสือหัวขาดนะคะ องค์นี้รายการที่สี่นะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ทั้งซูมทั้งส่องให้ดูให้เห็นกันใกล้ๆเลยนะคะ ชอบใจถูกใจองค์ไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องนะคะ องค์นี้รายการที่สี่นะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าเป็นพระพุทธเจ้ายี่สิบห้าศตวรรษนะคะ พระพุทธเจ้ายี่สิบห้าศตวรรษนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ วันนี้จะจัดมาห้าสิบรายการนะคะ วันนี้จะจัดเรียงห้าสิบรายการนะคะ พี่ๆจดหมายเลขรายการให้กับน้องด้วยนะคะ หรือสามารถบอกชื่อพระเพิ่มเติมได้เลยนะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกเป็นเหรียญอายุยืนนะคะ หลวงปู่แพ้วนะคะ เหรียญอายุยืนนะคะ หลวงปู่แพ้วนะคะ ด้านหลังเขียนอายุเก้าสิบเก้าปีนะคะ วัดรางหมันนะคะ แจกทานบารมีนะคะ นครปฐมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รูปภาพยังไง ดูไม่ชัดยังไงนะคะ สามารถมาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้อีกทีนึงนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังตัวหนังสือนะคะ ด้านหลังเป็นหลังตัวหนังสือนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ เขียนว่าหลวงพ่อทองมาวัดสว่างทาสีนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้มีเส้นเกศาขึ้นชัดเจนและสวยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นแบบว่าโรยเกศาได้สวยมากเลยนะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ พระปิดตานะคะ เนื้ออะไรไม่มั่นใจนะ แต่มีฝังตะกรุดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูอีกรอบนึงนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระหลวงพ่อไปนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ ความนาอยู่หลวงพ่ออาเป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ด้านหลังนะคะ น้องน้องส่องให้ดูกันอีกสักครั้งนะคะ น้องส่องให้ดูกันอีกสักครั้งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ หลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบรายการที่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่สิบสามด้านหลังนะคะ เขียนปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะคะ ด้านหลังเขียนปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อสาครนะคะ วัดหนองกลับนะคะ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะคะ ครบหกรอบนะคะ ปีสองห้าห้าสามนะคะ เหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อสาครรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่สิบหกนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีคราบลักสีดำด้วยนะคะ พระนางพญานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ พญาเต่าเรือนรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อหลิวนะคะ รุ่นสุขใจนะคะ วัดไร่แตงทอง พญาเต่าเรือนวัดไร่แตงทองนะคะ หลวงปู่หลิวนะคะพี่ ด้านหลังนะคะ น้องส่องให้ดูตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งรายการที่สิบแปดนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ ดูความคมชัดของลูกประคำได้เลยนะพี่ ความคมชัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เขียนว่าวัดละหารไร่นะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระสังฆจายนะคะ พระสังฆจายรายการที่สิบเก้านะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ พระสังฆจายแบบนี้เลยนะคะ เป็นหล่อโลหะด้วยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ สิริจันโท องค์นี้นะคะ ชื่อรุ่นนารายจักรนะคะ องค์นี้ชื่อรุ่นนารายจักรนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เอาเป็น หลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญทรงพัดยศแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระคมชัดนะคะพี่ ปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะคะ หลวงปู่ทิมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบรายการที่ยี่สิบสองนะคะ วัดโบสถ์โพทอง ตำบลนายม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ พระคุณแผนรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวพระกันแบบนี้เลยนะคะ พระคุณแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ องค์นี้นะคะ มีจีวรติดอยู่ด้านหลังกับเส้นเกศานะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นสิงห์หล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ พี่ตรงกลางจะมีรูตรงกลางแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ หลวงปู่สุขวัดปากวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระ เอาเป็นว่าชื่ออะไรไม่รู้หนูจำไม่ได้นะคะ องค์นี้นะคะ เนี่ยรูปร่างหน้าตาพระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ปีพศสองห้าศูนย์สามนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระยืนวันทานะคะ พระยืนวันทาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระ เป็นเนื้อผิวแบบนี้นะพี่องค์เล็กๆนะคะ เป็นเนื้อผิวแบบนี้นะคะ ดูส่องให้ดูให้ชมซูมให้เห็นใกล้ๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระลีลานะคะ พระลีลารายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นลีลาด้านหลังนะคะ เป็นเหมือนลีลาเม็ดขนุนไหมพี่ หรือเม็ดมันใหญ่ไป องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ลองดูนะคะพี่นะ ลองดูได้เลยนะคะ เป็นพระลีลานะคะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ เป็นพระมเหสวนรายการที่สามสิบสองนะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังกันเหมือนเดิมเลยนะคะ เนื้อผิวดำๆเข้มขลังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์นะคะ เขียนว่าวัดพระโคะนะคะ ด้านหน้าเขียนสมเด็จเจ้าพระโคะนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้หน้ายิ้มสวยๆเลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้หน้ายิ้มสวยๆแบบนี้นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ ต่อโค้ดเก้ารอบเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ ด้านหลังเขียนเมตตามหานิยมวัดบ้านไร่สองห้าสามหกนะคะ สองห้าสามหกนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ พระสมเด็จมีเส้นเกศามีหน้ามีตานะคะ พระสมเด็จมีเส้นเกศามีหน้ามีตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จมีตัวหนังสือเขียนสมเด็จโตวัดระฆังสองสี่หนึ่งหนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหน้ามีตัวหนังสือเต็มแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะนี่เป็นพระสมเด็จนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ พิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ พระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ อุ้ยองค์นี้คือซุ้มพระสวยมากเลยนะพี่ องค์นี้ซุ้มพระสวยมากเลยนะคะ แต่น้องก็ไม่มั่นใจนะว่าเหมือนพระอะไรนะ รูปทรงเป็นแบบนี้เลยนะคะ รูปทรงเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูด้านหน้าด้านหลังกันชัดๆนะคะ ดูไม่ทันยังไงสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าจะปิดแจ้งปิดน้องได้เลยนะคะพี่นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเรือแจวเรืออะไรยังไงนะคะพี่ เป็นพระสมเด็จมีหน้าเจดีย์แบบนี้นะคะ นี่พระสมเด็จอยู่ในเจดีย์แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเต่านะคะ เป็นรูป เป็นพระรูปหล่อเต่านะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ ด้านหลังนะคะ มีเขียนปีพศนะคะ ปีสองสี่แปด อะไรไม่รู้ดูต่อเองนะคะพี่ องค์นี้นะคะ เนี่ยแปด แปดอะไรไม่รู้อะมองไม่ชัดนะคะ มองไม่ชัดนะคะพี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ แต่หน้าพระยังสวยอยู่นะคะ หน้าพระยังสวยอยู่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบสอง ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่สี่สิบสาม น้องส่องให้ดูหน้าพระใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ ก็ชอบใจถูกใจองค์ไหนนะคะ สองร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสามนะคะองค์นี้รายการที่สี่สิบสาม ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จมีหน้ามีตา มีเส้นเกศาด้วยนะคะ เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ต้องพูดอีกรอบนะคะ รอเรือรอลิงนะคะ พูดสับกันไปมั่วเลยนะ พี่ๆที่ฟังอยู่อาจจะรำคาญหูนะคะ อันนี้เขียนรุ่นหนึ่งนะคะ หลวงพ่อเงินบางคลานนะคะ หลวงพ่อเงินบางคลานรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ รายการที่ สี่สิบห้า ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก นะคะ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะเหรียญหลวงพ่อไปรายการที่ สี่สิบหก นะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวพระใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะที่ระลึก สองสี่เจ็ดแปด นะคะ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นหลวงพ่อ หลวงปู่โต๊ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพระสังฆจายหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะองค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ด้านหลังเขียนว่าวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านหลังเขียนว่าวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เอาเป็นพระองค์เล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นพระองค์เล็กๆแบบนี้นะคะ พี่ๆรู้จักไหมน้องไม่รู้จักนะคะ อ๋อ มีด้านหลังเขียนพ่อเดิมนะพี่ ด้านหลังมีเขียนพ่อเดิมนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เอาเป็นองค์เล็กดีกว่า องค์เล็กๆนะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ นี่ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ เป็นเหมือนพระสมเด็จองค์น้อยๆนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ องค์นี้นะ เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบ นะคะ เอาเป็นพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยเนื้อผิวออกสีเขียวๆนะคะ ขุ่นๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ นะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ นะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะ รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ก็ถ้าพี่ๆนะคะ มองแล้วดูแล้วชอบใจถูกใจองค์ไหนนะคะ พี่ๆเล็งไว้เลย อี พี หน้าเรามาต่อกันนะคะ อี พี หน้าเรามาดูมาชมกันต่อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ